สวัสดีทุกคนค่ะ พบกับเลยาเช่นเคยเนาะ วันนี้เลยาจะพาไปทำ random กันเนาะ พลังงานความรักของคุณและเขา วันนี้เลยาจะมาเอาใจวัยรุ่นกันเนาะอืม เลยาจะใช้ไพ่ สวยๆสำหรับนี้เนาะ เออ มาอ่านดู พลังงานความรักของคุณและเขา ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ โอเค เราไป รับชมรับฟังกันเลยเนาะ มาดูซิว่าวันนี้พลังงานความรักของคุณและเขาจะเป็นยังไงบ้าง เราจะ ตัดไพ่แบบนี้ไปเลยเนาะ เนี่ย เอาคนละครึ่งไปเลยเนี่ย แล้วก็เปิดไปเลยเนาะว่า คุณและเขา พลังงานความรักของคุณและเขา ตอนนี้ เป็นยังไงบ้างเออความรู้สึกแล้วก็สถานการณ์เนาะอืม สามารถเข้ามารับชมรับฟังได้ทุกสถานะเลยเนาะเพราะมันเป็นพลังงานรวมอืม อ่าไม่ว่าจะเป็นคนโสดไม่โสดเอ่อความสัมพันธ์ที่มีประเด็นหรือว่าความสัมพันธ์ที่ อ่ามีระยะทางมีระยะห่าง ทุกสถานะเลยเนาะ เข้ามารับชมรับฟังได้เลย โอเคงั้นเราไปเปิด ดูพลังงานเลยเนาะ อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นของคุณและฝั่งนี้จะเป็นของเขาเนาะ มาเราไปเปิดเลยเนาะ ใบแรก ของคุณขึ้นไพ่ The World อืม อืม สถานการณ์ปัจจุบันนี้ก็คือแบบ คุณกับเขาห่างกันไหมอยู่ไกลกันเนาะอืม อ่าถ้าไม่อยู่ไกลกันก็ประมาณ คุณและเขา ติดต่อสื่อสารกันหรือว่า เอ่อส่วนมากจะเป็น ทางออนไลน์เนาะอืมทางอินเทอร์เน็ต ใช้อินเทอร์เน็ตสื่อสาร เนาะติดต่อกันอืม อ่า ไพ่พลังงานความรักของคุณนะขึ้นไพ่ The World The World ก็คือไพ่ที่ มันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดนะอืม ของไพ่ทาโร่เนาะ คุณรักเขานะ <laughs> ถ้าสมถ้าเปรียบให้เปรียบเทียบนะอืมพลังงานคุณกับพลังงานเขาปัจจุบันนี้ก็คือ คุณน่ะชัดเจนทุกอย่างอืม เนาะ คุณพร้อมคุณชัดเจนทุกทุกสิ่งทุกอย่างอืม ให้กับเขาเออแล้วก็พร้อมที่จะ อ่า เป็นคนรักที่ดีให้เขา หรือว่าเป็นสามีภรรยาที่ดีให้กับเขาได้ เออ พร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมที่จะ support เออ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือว่าความรู้สึกอะไรเนี่ย คุณพร้อมแล้ว ฝั่งคุณก็ขึ้น The World เนาะ แต่ฝั่งเขาน่ะ พลังงานของเขาก็คือแบบ เขายังไม่แน่ใจเนาะ เออ เขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ เขาอาจจะยังรู้สึกแบบ เออ ยังไม่แน่ไม่นอนกับ กับคุณหรือเปล่า หรือว่าเขามองคุณประมาณแบบว่า เออ คุณเพียบพร้อมทุกอย่างทุกสิ่งแล้วอะไรประมาณนี้เออ เขาอาจจะเปรียบเทียบก็ได้เนาะ เปรียบเทียบ ไม่ว่าจะเป็นสถานะการเงิน เอ่อ การงาน หรือว่าการใช้ชีวิตประมาณนั้นนะเนาะ เขาอาจจะเปรียบเทียบกับคุณ เขาอาจจะยังรู้สึกแบบ เออเนาะ ฉันยังไม่ ไม่พร้อมสักขนาดนั้นนะ ประมาณนี้นะ เออ เออ ทำไมคุณมองคุณแล้วก็คือคุณดูดีทุกสิ่งทุกอย่างคุณพร้อมไปทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แต่ว่าเขาอะยัง ยังมีอะไรที่ต้อง เออ ต้องคิดต้องทำอะไรประมาณนั้นนะเนาะ หรือว่ายังมีความรู้สึกหรือหมาย หรือว่าอาจจะหมายถึงความรู้สึกของเขาก็ได้เนาะ ความรู้สึกของเขาก็คือแบบ เออ ยังไม่แน่ไม่นอน ยังไม่ ยังไม่มั่นคง ยังไม่คงที่ ยังไม่ ไม่ stable เท่าไหร่เนาะ อืม เท่ากับพลังงานของคุณเนาะ ประมาณนั้น เอาไปดูใบที่สอง อ๋อ คุณ คุณขึ้น The Emperor อืม เขานะ เขาเป็น อ่า อัศวินถือดาบ อืม อ่า เขาอาจ เอ่อ อีกกรณีหนึ่งเนาะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งผู้ ผู้ชายก็ได้หรือว่าฝั่งผู้หญิง ผู้หญิงก็ได้เนาะ เออ ไปสลับเอาเนาะ ถ้าฝั่งนี้เป็นฝั่งผู้หญิง อืม ผู้ชายก็จะ เขาก็จะมองคุณว่าคุณน่ะ เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แล้วก็มีวุฒิภาวะนะ เป็นผู้ใหญ่ อืม มีความเป็นผู้นำในตัวนะเยอะกว่าเขา แต่เขาก็คือยัง ยังเป็น อัศวินดาบอยู่นะ ยังเป็นเหมือน energy เหมือนวัยรุ่นวัยรุ่นนะเออ แล้วเขาก็ ยังไป ยังไปประจนภัยกับชีวิต แล้วก็การงานการเงินแล้วก็ เรื่องราวชีวิตของเขาอยู่ เออ อาจจะเป็นแบบนั้นก็เป็นได้เนาะเขาก็เลยยัง ไม่แน่ไม่นอนกับคุณนะแต่คุณก็คือ ฉันพร้อมแล้วนะ เออ ฉันพร้อมที่จะเป็น สามีที่ดี ให้คุณแล้ว เออ ฉันพร้อมที่จะเป็นภรรยาที่ดีให้กับคุณแล้ว อะไรประมาณนั้นนะเนาะ อ่า อาจจะรวมถึงวุฒิภาวะหรือว่าความนิ่งของ ทางทางด้านภาวะ ทางอารมณ์ก็ได้เนาะเขาอาจจะมองไปประมาณนั้นนะเออ คุณก็คือเขามองคุณก็คือแบบ คุณมั่นคงแล้วนะคุณนิ่งแล้ว คุณมีความ เป็นผู้ใหญ่เออนิ่งได้กับสถานการณ์กับปัญหาต่างๆที่ที่เข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเจอ ปัญหาอะไร คุณก็สามารถแบบ แก้ไขได้หรือว่า ผ่าน มันไปได้ เออ แต่เขาเขาก็เลยแบบ ยังมองมองแบบมองตัวเขาเองแบบ เออเนาะ ฉันยังไม่ได้อะไร เท่ากับคุณเลย เออ ประมาณนั้นนะเขาก็เลยคิดยังอยู่ใน ความคิดของเขา เออ อยู่ครับในขบวนการความคิดของเขาเนาะ มันมีนะ อืม อ่า จะเปรียบเทียบให้ง่าย ๆ ก็คือแบบ ศีลยังไม่เสมอกันอะไรประมาณเนี้ยเนาะ อืม เขาอาจจะคิดไปประมาณนั้น แต่ว่าคุณไม่ได้คิดอะไรแล้วเนี่ย คุณก็คือ ฉันพร้อมให้ คุณเสมอ ไม่ว่าจะเป็น ทาง อ่า กายภาพหรือว่า ทางทรัพย์สินเงินทองทาง อืม อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างต่าง อ่า ต่างๆเนาะ นานาก็คือแบบคุณพร้อมให้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางโลกหรือทาง ทางธรรมหรือว่า เป็นทรัพย์สิน เป็นความมั่นคง เอ่อ เป็น ภาวะ จิตใจข้างในความ คุณพร้อมที่จะ support เขานะ เออ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก เออ ต่างๆเนาะ คุณพร้อมแล้ว เออ แต่เขายัง ยังมองตัวเอง ตัวของเขาอะ ว่าเขาอะยัง ยังไม่ดีพอ เออ ยังไม่มีพอ ยังไม่ ถ้าเปรียบเทียบ ความมั่นคงหรือว่าสถานะ เออ ความมั่นคงการงาน การเงิน การใช้ชีวิตนะ เขาก็ มองตัวเขาเองว่าตัวเขาเนี่ยยังด้อยกว่าคุณอยู่ อืม และมอง ในด้านความ สภาวะทางจิตใจข้างในก็คือเขาก็ยังมองตัวเขาว่าเขายังด้อยกว่าคุณ ประมาณนั้นนะเนาะแต่คุณนะไม่ได้คิดอะไร คุณก็คือ ฉันพร้อม support คุณอันอันคุณทุกอย่างเออไม่ว่าจะเป็น ภาวะทางอารมณ์ทางจิตใจอะไรต่างๆนานาเนาะ จะเป็นทาง ทรัพย์สินเงินทองความมั่นคงนะคุณพร้อมทุกอย่างแล้วอืม เนาะ โอเคนั้นเราไปดูกันต่อนะ เออ คุณได้สี่ถ้วยเขาได้แปดถ้วย อืม เป็นเพราะเหตุผลแบบนี้แหละเขาก็เลยหันหลังให้คุณ เออ เพราะอ่า เขาอาจจะไม่ได้บอกกับคุณว่าที่เขาหันหลังไปน่ะเป็นเพราะอะไรเออแต่คุณน่ะ คงจะรู้แล้วแหละเนาะอืม เออบางคนก็คงไม่รู้ แล้วพอคุณไม่รู้เหตุผลที่เขาหันหลังให้คุณน่ะ คุณก็เลยนอยอืมคุณก็เลยงอนคุณก็เลยแบบอืม แบบคิด เออทำไมฉัน โอเคกับคุณขนาดนี้แล้วเออฉันก็ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ฉันทำลงไปเออ ฉันก็ว่าคิดว่าฉันทำโอเคแล้วนะแต่ทำไมยังไม่ได้ อ่ายังไม่ได้สิ่งที่เราต้องการอะไรนะสิ่งที่คุณต้องการประมาณนั้นนะเนาะคุณก็เลย รู้สึกนอยๆเออเนี่ย เป็นเพราะเหตุผลแบบนี้แหละเขาก็เลยหันหลังไปจากคุณเนาะ โอเคนั้นเรามาดูกันสิ เออคุณ อ่าฝั่งนี้นะฝั่งคุณก็คือคุณพร้อมที่จะ พร้อมที่จะเป็นเพื่อนที่ดี พร้อมที่จะเป็นแฟนที่ดี พร้อมที่จะเป็นแบบ ครอบครัวที่ดีเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาแล้วนะเออ เออฝั่งเขาก็คือแบบ อีกอย่างหนึ่ง ฝั่งเขาก็คือ เขาก็เขาอาจจะคิดเยอะเนาะเขาอาจจะเป็นคน อ่าธาตุลมก็ได้เนาะ เออเขาอาจจะคิดเยอะคิดมากคิดมากไปของเขากลัว เออคนคนนี้มีความขี้กลัวเนาะอืม เออ เขามีความขี้กลัวนะ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือ หรือว่าเป็นผู้หญิง หรือว่าเขา ไม่ว่าเขาจะอายุน้อยหรืออายุเยอะกว่าคุณนะ แต่ว่าลึกๆในใจเขาคือมี มีความกลัว กลัว กลัว กลัวแบบ การทะเลาะเบาะแว้ง หรือว่ากลัวความสัมพันธ์แบบผูกมัดอะไรประมาณนั้นนะเนาะ เออเนาะ มันจะแตกต่างกับ กับคุณเนาะ อ่ะ เราไปดูต่อสิ เห็นไหม ฝั่งคุณก็คือพร้อม พร้อมที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆ เออ ให้กับเขาตลอดเวลาเลยเนาะ อืม อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำน่ะ มันดีที่สุดแล้ว เออ เขาอาจจะไม่ได้บอกคุณ หรือเขา ถ้ามีโอกาสอะไรน่ะ เขาอาจจะอยากบอกคุณว่า คุณเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้ว เออ คุณคือเพื่อนที่ดี คือแฟนที่ดี คือกัลยาณมิตรที่ดี คือครอบครัวที่ดีของเขา เออ เขาอาจจะอยู่ใน เขาอาจจะหันหลังให้คุณไปแล้วทีเนี้ย เขาอาจจะไปพัฒนาตัวเอง แล้วก็ไปเปลี่ยนแปลง อ่า พลังงานของเขาให้ดีขึ้น ให้ stable ขึ้น เออ เท่ากับคุณ หรือว่า อ่า ถ้าหากอันในอดีตที่ผ่านมา เขาเคยทำสิ่งที่ไม่ดี เออ สิ่งที่แย่ๆกับคุณน่ะ เขาก็อาจจะตื่นรู้คิดได้ แล้วก็เขาจะกลับไปอยู่ใน safe zone ของเขา แล้วก็อยู่ในช่วงที่พัฒนาตัวเอง แล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น เป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น เพื่อกลับมาหาคุณก็เป็นได้เนาะ โอเค เราไปดูต่อกันเลยเนาะ แล้วคุณ ไพ่คุณคือ เห็นไหม ไพ่ฝั่งคุณขึ้น อ่า ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ ฝั่งนี้นะ ถึงคุณจะมีอานุ อ่า อนุ ขออภัยค่ะ ถึงคุณจะมีอายุน้อยกว่าเขา แต่คุณมีความคิดเป็นผู้ใหญ่นะ เออ คุณมีเหตุผลของคุณเนาะ ในการกระทำของคุณนะ เห็นไหม เขา เขา ฝั่งเขาก็คือ อยู่ในช่วงที่เขาปรับเปลี่ยนเนาะ ปรับ ปรับเปลี่ยนพลังงานของเขา แล้วเขาก็อยู่ในช่วงที่ใช้ความคิดน่ะ หมกมุ่นอยู่กับความคิดของเขา เออ เขา อ่า ปัจจุบันนี้เขาอาจจะอยู่ในขบวน อยู่ในระหว่างการตื่นรู้ของเขาเนาะ อืม เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำก็คือ คุณทำดีแล้ว คุณไม่ต้องไป อ่า ไปเสียใจแล้วก็ ไปนอย ไปด้อยค่าตัวของคุณเองนะ เออ อ่า ให้คุณรู้ไว้เลยว่า คุณคือ คนที่ดีสำหรับเขา เออ ให้รู้จักคุณค่าของ ของคุณเนาะ อย่าไปวิ่งตามหรือว่าอย่าไปลดคุณค่าของคุณลงให้ ให้ ให้กับเขา ถ้าคุณยิ่งลดคุณค่าของคุณลง เขายิ่งจะไม่ ไม่รู้ข้อ ข้อเสียของเขา หรือว่าข้อที่สิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปในอดีต เออ เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้เหตุและผลแล้วก็นิ่ง ใช้ความนิ่ง ใช้ความเป็นผู้ใหญ่ ความสุขุมของคุณนะ อยู่นิ่งๆเฉยๆ เขาก็จะคิดได้เอง แล้วก็เขาก็จะตื่นรู้เอง เนาะ โอเค ไปดูต่อกันเลย ฝั่งคุณได้ Judgment อืม ฝั่งเขา เห็นไหม อ่า ตัวตนของคุณก็คือแสดงให้เขาเห็น ให้เขารู้แล้วว่าตั้งแต่เจอกันครั้งแรกจนถึงปัจจุบันก็คือ คุณเป็นยังไงคุณก็เป็นอย่างนั้น คุณรักเขายังไงคุณก็แสดงออกมาตรงๆให้เขาได้รู้จนถึงปัจจุบันนี้ เออ อ่า คนคนนี้เขาต้องปล่อยให้ ให้เวลา แล้วก็ให้ ให้เขาได้เรียนรู้ เออ ด้วยตัวของเขาเอง เออ อนาคตข้างหน้านะ เขา เขาก็จะปรับ balance พลังงานของเขาได้ เนาะ เนี่ย คุณก็อาจจะคง อาจจะรู้แหละว่าเขาน่ะ มีข้อดีข้อเสีย อืม เนาะ เนี่ย คนคนนี้ก็คือมีทั้ง ข้อดี ข้อเสีย คนเรามันก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเนาะ ที่ว่าคุณ <chuckles> อยู่กับเขามา แล้วก็อดทนมาจนถึงปัจจุบันนี้น่ะ เพราะคุณเป็นคนที่ฉลาด แล้วก็เป็นคนที่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงนะ คุณ คุณอ่านเขาออก คุณ คุณรู้ไส้รู้พุงเขาอะ อืม ว่าเขาชอบอะไร เออ ว่าจิตใจลึกๆข้างในเขาน่ะ เป็นยังไง คุณก็เลยไม่ อืม คุณก็เลยไม่ไม่ ไม่เคยที่จะคิด ไม่เคยคิดที่จะเดินออกจากชีวิตเขาเนาะ ถึงแม้คุณ อดีตที่ผ่านมาคุณจะโดนกระทำแบบ โดนเขากระทำให้คุณเสียอกเสียใจหรือว่าด้อยค่าคุณทุกสิ่งทุกอย่าง แต่คุณก็สามารถอดทนได้เพราะคุณรู้จักเขาดีที่สุด อืม เขา ก็อาจจะมีดี เออ ไม่ใช่ว่าคนเราน่ะเนาะ มันก็มีห้าสิบห้าสิบนั่นแหละ เออ ดี ไม่ดี เออ คุณไม่ ไม่ไป ไม่จัดเขาไง อืม คุณไม่จัดคนอื่น อืม คุณมองลึกลึกไปกว่านั้นอีกเนาะ คุณก็เลย คุณมองทะลุปรุโปร่งลึกไปกว่านั้น คุณก็เลยเห็น ว่าคนคนนี้เนี่ย มีดี หลายๆอย่าง เนาะ โอเค คุณนิ่ง ยิ่งคุณนิ่งเท่าไหร่น่ะ เขายิ่งแบบ ปั่นป่วน อยู่ในหัวเขายิ่งคิดเยอะคิดมาก เขายิ่งแบบ ไม่รู้จะทำยังไงกับคุณวะ อะไรประมาณนี้ ต้องปล่อยนะ อย่า อย่า อย่าลดคุณค่าของคุณลงเนาะ ปล่อยให้เขาไปเรียนรู้ของเขาเนาะ โอเค ไปดูซิ เห็นไหม คุณเป็นคนที่จิตใจดีมาก เออ คุณพร้อมที่จะ มอบสิ่งดีๆให้เขา เออ ฝั่งคุณก็คือเป็น เป็นผู้ที่ตื่นรู้แล้ว แล้วก็มี วุฒิภาวะเป็น ความเป็นผู้ใหญ่ อืม คุณรู้จักรักตัวเองแล้วก็ รักเขาอย่างไร้เงื่อนไขเนาะ อืม โอเค ไปดูต่อ เขาเป็น ส่วนฝั่งเขาได้ The Hierophant เห็นไหม พอเขาได้เป็นเรียนรู้กับ อ่า สิ่งต่างๆ กับที่ เข้ามาสอนให้ คุณอาจจะเข้าไปสอนให้เขาก็ได้ เออ สักวันหนึ่งเขาจะตื่นรู้ อืม พอเขาตื่นรู้แล้ว ความสัมพันธ์ของคุณก็จะง่ายขึ้นทีเนี้ย เนาะ เพราะฉะนั้นคุณอยู่นิ่งๆ เนาะ อ่ะ ไม่ต่อไป คุณคิดเยอะคิดมากเรื่องอะไร อ๋อ ไม่ต้อง ไม่ ไม่ต้องไปลดคุณค่านะ ไม่ต้องไปอะไรกับเขาเยอะแยะ ปล่อยให้เขาไปเรียนรู้ของเขา เออ พอเขาไปอยู่กับตัวเอง ไปรู้จักตัวเองแล้ว อืม พอเขาตื่นรู้แล้วนะ เขาก็จะกลับมาเองเนาะ ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากกับเขา เห็นไหม ไม่ต้องเข้าไปจัดการอะไร เออ เนาะ เพราะถ้าสมมุติเขามีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องจัดการหรือว่าอะไรนะ ถ้าเขาไม่ ไม่ขอความช่วยเหลือจากคุณนะ คุณก็อยู่นิ่งๆเฉยๆ คุณไม่ต้องเข้าไปจัดการอะไรในชีวิตเรื่องราวในชีวิตของเขาเนาะ อืม ปล่อย เพราะคุณเป็นคนที่ตื่นรู้ฉลาดแล้วเนาะ ดูที่ฝั่งคุณขึ้นทั้ง Queen of Swords แล้วก็ King King of เนาะ ฝั่งคุณขึ้นทั้ง Queen ดาบแล้วก็ King ดาบ อืม อืม เห็นไหม พลังงานของเขาก็คือยังเป็นเด็กอยู่ ยังแบบ <laughs> ถึงแม้เขาจะโตกว่าคุณหรืออายุเยอะกว่าคุณ เขาก็ยังแบบมี energy เป็นเด็กๆเนาะ เออ เนี่ยเขากำลังมองหาโอกาสหรือว่ากำลังแบบศึกษา เออ ค้นคว้าว่า เออ จะเอายังไงเนี่ย กำลังพัฒนาพลังงานของเขาอยู่เนาะ เออ แล้วคุณก็ไม่ต้องทำอะไร คุณก็อยู่นิ่งๆ สวยๆ หล่อๆ ของคุณไปเนาะ เห็นไหม สักวันหนึ่งถ้าเขาโต เออ มีความโตเป็นผู้ใหญ่ เออ เนี่ย แล้วเขาก็จะกลับมามอบความรักให้คุณ คุณไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว คุณรออย่างเดียว เห็นไหม คุณฟังนี้นะ ขึ้นทั้ง ขึ้นไพ่แบบเนาะ อ้อย เดินดู เห็นไหม คุณไม่ต้องทำอะไรแล้ว คุณแค่ใช้ชีวิตของคุณไป เออ โฟกัสเรื่องงาน เรื่องความมั่นคงของคุณเนาะ ไปแล้วทีนี้สักวันหนึ่ง พอเขาไปเรียนรู้กับ อ่า ไปพัฒนาให้พลังงานของเขาน่ะ โตขึ้น เขาจะกลับมาเห็นคุณค่าของคุณเองเนาะ เออ อ่ะ ไปต่อสิ เห็นไหม อืม คุณเป็นคนที่มี เขาเรียกอะไรนะ เป็นคนที่สามารถอยู่ได้นะ อืม คุณมีความฉลาด มี มีการวางแผน เอ่อ ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหน อยู่ที่ไหน คุณก็เข้ากับคนได้ง่าย เออ คุณไม่ต้องห่วงว่า เออ คุณไม่เคยกลัว ไม่เคย เพราะประสบการณ์ของคุณที่ผ่านมาเนาะ คุณก็เลยแบบ มันสอนให้คุณ เอ่อ รู้จักใช้ชีวิต รู้จักปล่อยวาง รู้จัก มีความฉลาด เออ มีจินตนาการ เออ ถ้าคุณเจอปัญหาหนักๆ คุณก็สามารถใช้จินต จินตนาการของคุณนั้นนะ มาช่วยในการแก้ไขปัญหาของคุณเนาะ เออ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ เข้ากับคนได้ง่าย อืม คุณพร้อม ที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับเขา คุณพร้อมที่จะ support เออ เนาะ พร้อมเป็นคนรักที่ดีให้เขา อืม พร้อมมอบ มอบสิ่งดีๆให้เขาเนาะ เออ เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว ปล่อยให้เขาไปเรียนรู้เนาะ ให้เขาเติบโตในจิต อ่า จิตวิญญาณของเขาเองเนาะ คุณได้ไพ่ Eight of Swords เนี่ย พอเขาไปเรียนรู้เติบโตแล้ว เขาก็จะกลับมา ให้ความสำคัญกับคุณ อืม เนาะ แล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการทุกสิ่งทุกอย่าง เนาะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหวังอะไรไว้ คุณฝันอะไรไว้ เออ คุณอยากจะแต่งงานกับเขา คุณอยากจะได้เขาเป็นคู่ภรรยาสามีอะไรนะ เออ สักวัน อ่า ถึงเวลาที่เหมาะสม เขาก็จะกลับมา เออ หาคุณเอง เพราะฉะนั้น คุณไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว คุณก็มาโฟกัส การงาน การเงิน ความมั่นคงของคุณ สวยๆ หล่อๆ อยู่เนาะ อืม รอให้เขาไปพัฒนาตัวเอง แล้วก็ไปสร้างรากฐาน ในความรู้สึก ความมั่นคงในจิตวิญญาณของเขา ถ้าเขาเติบโตพอแล้ว เขาตื่นรู้แล้ว เขากลับ เขาจะกลับมาพูดคุยสื่อสารเจรจากับคุณเอง เนาะ โอเค ก็ประมาณนั้น ประมาณนี้เนาะ เราไม่ เราไม่เปิดต่อแล้ว เพราะว่ามัน มัน มันดีแล้ว อืม ถ้าเราทำเยอะๆไปแล้วมัน มันก็ไม่ค่อยสนุกเนาะ อืม ถือว่าพลังงานน่ะ ความรักของคุณและเขาวันนี้เนี่ย พลังงานดีนะ อืม อ่า ต่าง ต่างฝ่ายต่างเข้ามาสอนเนาะ ให้ซึ่งกันและกันนะ เออ คุณก็เข้ามาสอนเขา เขาก็เข้ามาสอนคุณ ให้เติบโตไปพร้อมกัน ฝั่งหนึ่งเติบโตแล้ว ฝั่งหนึ่งก็จะเติบโตตามๆกันไปเนาะ แล้วก็สองพลังงาน ก็จะมีศีลที่เสมอกัน เท่าเทียมกัน เออ มีการให้และรับเท่าเทียมกัน และความรัก ความรักของคุณและเขาก็จะเป็นความรักที่สมบูรณ์ ไม่ว่าสมบูรณ์เนาะ เป็นความรักที่ดี เออ สามารถจับมือกันใช้ชีวิต เป็นคู่รักที่ดีต่อไปได้เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ สิ่งไหนที่ฟังแล้วไม่ อ่า ไม่ดีต่อใจก็ทิ้งไว้ตรงนี้เนาะ อืม แม่หน่อยไม่ซีเรียสเนาะ เจอกับเลยาใหม่ ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ และขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย